สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับนภาพรอีกแล้วนะคะมื้อนี้สิพามาอัปเดตอุโมงค์ถั่วนะคะ อัปเดตอุโมงค์ถั่วนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้ว อุโมงค์ถั่วตัวนี้นะคะ ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดสิบมื้อแล้วล่ะคือถั่วนะคะเจ็ดสิบวันแล้ว ตอนนี้หน่วยก็ออกหลายหลายพี่น้องคุณนะ ออกเยอะมากกินกับท่านพี่น้อง เราก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ กินไม่ทัน เพราะว่าเม็ดถั่วของเราสามารถเก็บไว้ขยายพันธุ์ได้นะคะ อันนี้คือปลูกรุ่นที่สี่ที่ห้าแล้วนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ ลูกก็ยังดกใหญ่นะคะ หน่วยใหญ่งาม หลายคือเก่าคุณนะ ไม่มีโรคนะคะ โรคบ่หลายเด้อพี่น้องไม่เป็นโรค พี่น้องหน่วยแบบหลายเลย ดกอีหลีพุ่นจักสิทายมุมใดพี่น้องยังสิเห็นว่าดก แต่มันจริง ๆ คือมันดกมาก จริง ๆ แล้วคือคือดกแฮงพี่น้องพุ่นนะ อันนี้คือขึ้นมายังบ่ทันได้จูกัน อันนี้มีมีแมลงมีหนอน เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ เป็นเรื่องธรรมชาติที่เฮาบ่ได้ใส่สารเคมี อาจจะมีแมงรบกวนแน่ เป็นเรื่องปกตินะคะ สังเกตเบิ่งเลยค่ะหน่วย หลายแฮงใหญ่แฮงพี่ ลูกใหญ่มากดกมาก พี่น้องบ่ทันได้โวปานใดเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ สามารถเราเราสามารถเก็บไว้ทำพันธุ์ได้นะ แล้วก็ปลูกรุ่นต่อรุ่นขยายพันธุ์ไปได้นี่ เป็นตัวที่กรอบหวานเด้อพี่น้องกรอบหวาน สามารถขยายพันธุ์เองได้ ทนต่อโรคเด้อพี่น้องแต่บ่ทนหนอนบ่ทนหนอนทนแมลง เป็นพันธุ์ที่สามารถเก็บไว้ปลูกต่อได้ นี่ค่ะ มีเมล็ดพันธุ์แบ่งปันด้วยพี่น้องสำหรับผู้ใดที่สนใจ อัปเดต อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะคะเมื่อเช้าก็เก็บเก็บขายอยู่พี่น้องเนี่ยมีคนมาซื้อแต่ว่าส่วนมากเขาจะเอาไว้ทำพันธุ์เนาะเพราะว่าช่วงนี้ถั่วค่อนข้างที่จะราคาถูก เพราะว่าไผๆก็ปลูกได้บ่คือหน้าฝนเนาะค่ะเนาะหน้าฝนนี่ถั่วจะแพงหน้าฝนถั่วจะแพงฝักละบาท พี่น้องเจ็ดฝักสิบบาทก็มีนะลูกใหญ่ยาวมาก กรอบหวานเนี่ยพี่น้องตำเป็นตะแซบตะแซบอันนี้เราก็ใส่ขี้วัวนะคะ ขี้วัวขี้หมู ปุ๋ยปุ๋ยบ่ได้ใส่เลยจ้ะพี่น้องปุ๋ยแทบไม่ได้ใส่เลย ไม่ได้ใส่เลยใส่แค่ปุ๋ยคอกนะคะ ยาเฮาก็บ่ได้ฉีด สังเกตง่ายๆ คือแบบนี้เลยปลอดสารนี่ จะมีหนอนมาเจาะนี่นี่ค่ะ ปลูกแบบปลอดสารเราก็ได้กินนะคะ รุ่นนี้เราเก็บไว้ทำพันธุ์นะ เพราะว่าพวกถั่วช่วงนี้ราคาถูก ใครๆก็ปลูกได้นะคะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์ของเราเองนะคะ คุณพี่น้อง แพนให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อันนี้เฮ็ดอุโมงค์เล่นๆคือเล่นท่าหน่อยนี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามมาตั้งแต่เทื่อแรกที่ปลูกก็จะเห็นนะคะ ก็จะเห็นอันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้ว ดกคักพี่น้อง อันนี้ด้านข้างของถั่ว ใบก็จะเลือกเป็นธรรมดา หน่วย อุ้ย หลายแห่งพี่น้องคุณ ดกมาก ทำเป็นอุโมงค์เด้อพี่น้องเด้อ ทุกมือนี้บ่ต้องใส่คางยาก <laughs> บ่ต้องหาไม้ยากคือสมัยตะกี้ตะกี้ไปหาตัดไม้ยูคาไม้หยังเนาะ ทุกมือนี้ก็ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ซักลำแล้วก็เอาเชือกฟาง แล้วก็สายสายน้ำเก่าเนาะที่ใส่บ่ได้แล้ว เอามาผูก เฮ็ดเป็นข่างเป็นอุโมงค์ อันนี้คือด้านข้างก็ดกมากเช่นกันพี่น้อง ดกแห้งพี่น้องคุณ ดกมาก ให้พี่น้องชมความงามของถั่วนะคะ คุณ ดกมากเลย หน่วยใหญ่ได้พี่น้อง ลูกใหญ่มาก ยาวใหญ่ ปลูกกินเองนี่ซ้ำเฮือนหนึ่งสิบหลุมนี่ก็กินบ่เบิดได้พี่น้อง นี่ สิบหลุมไว้กินในครัวเรือนก็ไม่หมดแล้วนี่ พุ่น แต่สะออนคืออย่างนี้ ข้างบนกำลังออกดอกอีกเด้อพี่น้อง ข้างสุดลงมาเพราะว่าหนัก ที่จริงผูกไว้เทิงสูงกว่าหันพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นสุดลงมาเพราะว่าเพิ่นหนัก หนักหน่วยเนาะ ดกแห้งพี่น้อง ดกมากเลย ตั้งขี้ดินอยู่พุ่นก็มี ตัวใดที่ตั้งดินนี่จะมีมดเด้อพี่น้อง มดมาขึ้น มดดำๆมากิน นี่ ดกแบบ แบบบ่บรรยะบรรยังเลยจ้ะ ดกมากเลย พี่น้องเอ้ย คุณ สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดต ถั่วในอุโมงค์ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วแหละ คงจะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่นะคะ ว่าปลูกถั่วใส่ข่างแบบนี้เฮ็ดเป็นอุโมงค์แบบนี้หน่วยกระดกกระหลายคือกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยจ้าพี่น้องเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปการ ทำหัวทำสวนเฮ็ดเกษตร